สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะครูอ้อมเนี่ยอ่านเจอนะคะเว็บเว็บหนึ่งนะคะเขาบอกว่าเจ็ดเทคนิคนะคะที่ฝึกให้ลูกเนี่ยทำทุกวันแล้วลูกเนี่ยจะเรียนเก่งแล้วก็ความจำเป็นเลิศนะคะโดยใครที่สนใจจะเข้าไปอ่านเพิ่มเติมนะคะครูอ้อมจะทิ้งไว้ ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะวิธีแรกนะคะเขาบอกว่าหนึ่งฝึกสมาธิให้ลูกนะคะการฝึกสมาธิให้ลูกเนี่ยก็คือคุณพ่อคุณแม่ต้องทำเป็นตัวอย่างด้วยนะเหมือนให้เขานะคะจดจ่อกับอะไรบางอย่างนะคะโดยตั้งใจทำนะคะ แต่ธรรมชาติของเด็กเนี่ยเราก็จะรู้กันนะคะว่าเด็กเขาค่อนข้างที่จะตื่นตัวอยู่ตลอดเวลานะคะไม่อยู่นิ่งใช่ไหมคะซุกซนแต่ว่าการฝึกสมาธิให้ลูกเนี่ยจะทำให้ลูกของเราเนี่ยนิ่งขึ้นด้วยนะคะโดยให้ลูกเนี่ยจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เขาชอบทำหรือว่าเวลาทำการบ้านเนี่ยให้เราเนี่ยปิดทีวีนะคะ ให้ลูกเนี่ยตั้งใจทำการบ้านนะคะแล้วก็เวลาทานอาหารเนี่ยไม่ควรเล่นโทรศัพท์มือถือเลยนะคะเพราะว่า เขาจะไม่มีสมาธิกับการกินข้าวนะเขาจะห่วงในโทรศัพท์นะคะแล้วก็อย่าให้ลูกของเราเนี่ยอยู่กับโทรศัพท์มากเกินไปนะคะเพราะว่าสมัยนี้นะผู้ปกครองนะคะชอบทิ้งนะคะลูกไว้กับโทรศัพท์มือถือใช่ไหมให้โทรศัพท์เนี่ยเลี้ยงลูกนะคะความจริงแล้วเราสามารถให้เด็กเล่นได้นะคะแต่เราควรแบ่งนะคะแบ่งเวลาเล่นว่า ลูกเราจะให้ลูกเล่นสักหนึ่งชั่วโมงต่อวันสองชั่วโมงต่อวันแบบนี้นะคะให้ลูกเนี่ยเท่าทันเทคโนโลยีแต่ว่าอย่าให้ลูกของเราเนี่ยเล่นมากเกินไปหรืออยู่กับโทรศัพท์มากเกินไปเพราะจะทำให้ลูกเราเนี่ยมีบุคลิกที่ไม่ดีแล้วก็เรียกว่าบางคลิปนะคะหรือบางวิดีโอที่ลูกของเราดูเข้าไปเนี่ยอาจจะมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมลูกของเราเนี่ยอาจจะเกิดพฤติกรรมเลียนแบบนะคะหรือว่าการอยู่กับโทรศัพท์มากๆเนี่ยจะทำให้ลูกของเรานะคะมีสมาธิที่สั้นด้วยนะ ข้อที่สองนะคะเขาบอกว่าสอนให้ลูกรู้จักการค้นคว้านะคะเหมือนเวลาเขาต้องการรู้อะไรบางอย่างนะคะเหมือนเวลาครูสอนเนี่ยเขาต้องการรู้อะไรบางอย่างบางเรื่องนะคะครูก็สามารถอธิบายไปได้นะคะให้เขาเนี่ยเข้าใจแต่บางเรื่องเนี่ยเขาจะต้องอ่าเรียกว่าหาคำตอบด้วยตัวเองนะคะโดยการที่เขาเนี่ยได้ค้นคว้าด้วยตัวเองนะคะแล้วก็เรียนรู้ด้วยตัวเองเนี่ยจะทำให้เขาเข้าใจบทเรียนมากกว่าเดิมนะเพราะเหมือนเขาได้ขวนขวายหาความรู้อยากรู้ด้วยตัวเองนะคะเลยทำให้เขาเนี่ยมีความจำเรื่องนั้นที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ จะช่วยให้ลูกเนี่ยการที่เขาได้ค้นคว้าหาคำตอบด้วยตัวเองนะคะทำให้เขาเนี่ยกล้าคิดนะคะกล้าค้นหาสิ่งใหม่ๆนะคะได้ประสบการณ์ใหม่ด้วยข้อที่สามนะคะข้อที่สามเขาบอกว่าฝึกให้ลูกรู้จักซักถามนะคะอ่าฝึกให้ลูกรู้จักซักถาม เด็กไทยส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยกล้าถามนะคะเวลายิ่งถ้าโตๆนี่ยิ่งไม่ถามเลยนะเล็กๆก็ยังสงสัยก็ยังถามนะคะแต่พอโตแล้วยิ่งไม่ถามเลยนะเวลาสงสัยนะคะเพราะว่ากลัวครูจะว่าหรือเปล่านะครูไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าเราเนี่ย เอ่อเหมือนยิ่งโตเขาจะยิ่งห่างเหินกับครูมากกว่าเด็กเล็กๆนะเด็กเล็กๆเขาจะเข้าหาครูมากกว่านะคะเด็กไทยส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยกล้าถามครูนะคะเพราะว่า ทำให้เรื่องบางเรื่องที่เขาสงสัยเนี่ยแต่เขาเนี่ย ไม่เข้าใจแล้วเขาก็ไม่กล้าถามนะครูถามใครเข้าใจแล้วยกมือขึ้นก็ไม่มีใครยกมือครูถามใครไม่เข้าใจยกมือขึ้นก็ไม่มีใครยกมือแบบนี้นะคะเพราะว่าเขากลัวการที่ยกมือเนี่ยกลัวครูจะให้ตอบคำถามหรือเปล่าไม่แน่ใจอันนี้จะเป็นสำหรับเด็กโตนะคะเด็กเล็กจะไม่มีนะ การที่เขาเนี่ยฝึกให้เขารู้จักซักถามใช่ไหมคะจะทำให้เขาเนี่ย รู้จักเขาเรียกว่าเข้าใจบทเรียนมากขึ้นแล้วก็เหมือนกล้าถามมากขึ้นกล้าแสดงออกมากขึ้นนะคะข้อที่สี่นะคะเขาบอกว่าฝึกลูกให้เข้านอนเป็นเวลาเรื่องนี้สำคัญเลยนะคะเด็กเนี่ยควรนอนไม่เกินสามทุ่มนะคะเพราะว่าเขาจะมีฮอร์โมนการเติบโตเจริญเติบโตของเขานะคะทำให้ร่างกายเนี่ยฮอร์โมนร่างกายเนี่ยทำงานได้เต็มที่นะคะแล้วก็อีกทั้งเนี่ยทำให้ลูกลูกเนี่ยตื่นเช้ามาเราไม่ง่วงแล้วไม่ง่วงนอนนะคะเพราะว่าถ้าสมมติเขานอนดึกแล้วเขาตื่นสายอย่างเงี้ย หรือว่าเขานอนดึกแล้วเขาตื่นเช้าเพื่อมาเรียนนะคะเขาก็จะเหมือนสมองมันจะแบบ ตื้อๆอื้อๆนะคะขนาดผู้ใหญ่ยังเป็นเลยนะก็จะทำให้การทำงานของร่างกายนะคะไม่มีประสิทธิภาพนะหรือว่าเรียนไม่รู้เรื่องเพราะว่าง่วงนอนนะคะข้อที่ห้านะข้อที่ห้าฝึกระเบียบวินัยนะคะการฝึกระเบียบวินัยเนี่ย พ่อแม่ก็จะต้องเริ่มฝึกจากที่บ้านเลยนะเพราะว่าเวลามาโรงเรียนใช่ไหมคุณครูเขาก็จะฝึกเช่นระเบียบการวางกระเป๋านะคะวางกระเป๋าตรงไหนระเบียบการวางรองเท้านะคะว่าวางรองเท้าตรงไหนเลขที่ตัวเองอยู่ตรงไหนวางให้เป็นระเบียบยังไงวางตั้งช่องตรงไหนนะคะการเข้าแถวรอรับประทานอาหารการเข้าแถวตอนเคารพธง โอเคค่ะเมื่อกี้คลิปตัดไปนะคะห้านาทีอ่าเรามาต่อ เรื่องระเบียบวินัยนะคะก็คือที่โรงเรียนเขาก็จะฝึกอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ผู้ปกครองก็จะถามว่าแล้วอยู่บ้านเราจะ ฝึกระเบียบวินัยของลูกเรายังไงได้บ้างนะคะเช่นให้เขาทำอะไรเป็นเวลาเช่นเวลาเท่านี้ถึงเท่านี้ลูกจะต้องตื่นมารับประทานอาหารจากนั้นทำการบ้านจากนั้น อ่าอ่านหนังสือทบทวนอ่าจากนั้นเป็นเวลาของลูกนะคะผ่อนคลายเล่นเกมอ่านหนังสือการ์ตูนอะไรก็ได้ที่เขาชอบนะคะเราควรจัดระเบียบแล้วว่าเวลากี่โมงอ่ะควรอาบน้ำแล้วนะอะไรแบบนี้นะคะลูกจะได้มีระเบียบวินัยนะคะ จะได้อ่าอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องจัดลำดับความสำคัญอันไหนมาก่อนอันไหนมาหลังนะคะฝึก ให้ลูกเนี่ยจัดระเบียบด้วยตัวเองก่อนนะคะถ้าเรารู้สึกว่ามันยังไม่ดีพอเนี่ยเราก็ค่อยเสริมให้เขาไปนะคะว่าอะไรควรทำก่อนอะไรควรทำทีหลังนะคะ ข้อที่หกนะฝึกนิสัยรักการอ่านนะคะสมัยนี้นะคะเด็กไทยอ่านหนังสือไม่ถึงสามบรรทัดเลยนะอย่าว่าแต่เด็กเลยนะคะผู้ใหญ่บางทีก็เป็นนะฝึกนิสัยรักการอ่านนะคะโดยที่เหมือนเวลา ให้ลูกอ่านหนังสือใช่ไหมบางคนอยากเอาอ่านหนังสือแบบนี้จบแต่จริงๆแล้วเนี่ยผู้ปกครองควรจะนั่งฟังลูกอ่านนะคะเพราะว่าเหมือนเด็กเนี่ยเขาจะรู้สึกภูมิใจเวลาเขาอ่านหนังสือให้คุณพ่อคุณแม่ฟังแล้วคุณพ่อคุณแม่นะคะชื่นชมเนี่ยเขาจะรู้สึกรู้สึกแบบภูมิใจรู้สึกอยากอ่านรู้สึกแบบอ่านแล้วได้คำชมอยากโชว์นะคะอยากให้พ่อแม่เห็นเนี่ยว่าเขาเนี่ยมีความสามารถในการอ่านนะคะแล้วก็ ถ้าเด็กบางคนที่ไม่ชอบอ่านหนังสือนะคะครูแนะนำว่าให้เขาเริ่มจากการอ่าน นิทานอ่านหนังสือการ์ตูนแบบนี้นะคะที่เป็นเรื่องที่แบบ เด็กเขาชอบหรือว่าน่าสนใจนะคะเริ่มจาก เรื่องที่เป็นนิทานเรื่องที่เป็นการ์ตูนไปก่อนค่อยไปหนังสือเป็นหนังสือเรียนนะคะเขาจะได้ปลูกฝังนิสัยรักการอ่านให้เขาอยากอ่านนะ เรื่องนี้ควรฝึกตั้งแต่เด็กนะคะเพราะว่าโตมานี่จะยิ่งไม่อยากอ่านเข้าไปใหญ่เลยนะคะแล้วก็ อ่าสำหรับเด็กเล็กนะผู้ปกครองอาจจะปลูกฝังนิสัยตั้งแต่ที่เขาเล็กๆเลยก็คืออ่านนิทานให้เขาฟังก่อนนอนใช่ไหมเขาจะรู้สึกแบบ อยากฟังนิทานอีกอะไรแบบนี้พอเขาเริ่มโตเริ่มอ่านหนังสือได้แล้วก็อ่าอ่านหนังสือให้เขาฟังเสร็จแล้วค่ะให้เขาเนี่ยหัดอ่านด้วยตัวเองนะคะพอเขาอยากรู้เนี่ยให้เขาหัดอ่านด้วยตัวเองนะคะ ต่อไปข้อที่เจ็ดข้อสุดท้ายนะร่วมกันวางแผนนะคะให้ ลูกของเราเนี่ยมีส่วนร่วมนะคะในการวางแผนหรือว่าเราจะทำอะไรนะเช่นยกตัวอย่างสมมติเราจะไปเที่ยวนะคะแล้วก็ให้ลูกของเราเนี่ยช่วยวางแผนว่าเราจะทำอะไรไปกินดีนะเราจะต้องเตรียมอะไรบ้างอะไรแบบนี้นะคะอุปกรณ์เราว่าหนูคิดว่าจะต้องเอาอะไรไปหรือว่าหนูคิดว่าหนูจะไปเที่ยวที่นี่ควรจะ ทำอะไรไปทานหรือว่าควรจะพกอะไรไปด้วยนะคะแล้วเราก็เสริมให้ลูกไปได้เรียนรู้ไปนะคะว่าควรเอาอะไรไปเพิ่มนะอะไรแบบนี้นะคะ อ่าแล้วก็ที่สำคัญก็คือผู้ปกครองควรมีเวลาให้กับลูกนะคะเรื่องนี้สำคัญมากๆเลยนะเรื่องความอบอุ่นนะคะอาจจะอ่า มาฟังลูกอ่านหนังสือก็ได้มานั่งดูการ์ตูนกับลูกนะคะหรือว่าพาลูกไปออกกำลังกายนะคะพูดคุยกับลูกตลอดเวลานะในช่วงนี้นะคะเป็นช่วงของสถานการณ์นะคะโควิด สิบเก้า ใช่ไหมคะ ช่วงนี้กิจกรรมในบ้านก็จะเป็นอ่านหนังสือก็ได้นะคะผู้ปกครองกลับมาจากที่ทำงานนะคะก็ให้ลูกเนี่ยอ่านหนังสือให้ฟังนะคะเพื่อว่าเป็นการทบทวนนะคะเพราะว่า ช่วงนี้นะ คนที่มีเครื่องมือสื่อสารนะคะก็จะได้เปรียบนะคะในการเรียนออนไลน์ใช่ไหมสำหรับผู้ปกครองที่ไม่มีเครื่องมือนะคะไม่มีเทคโนโลยีก็จะค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงนะคะเพราะว่าบางท่านมีแต่ว่าต้องไปทำงานใช่ไหมพอไปทำงานปุ๊บเนี่ย เครื่องมือก็จะไปกับผู้ปกครองเด็กก็จะไม่มีเครื่องมือในการเรียนผู้ปกครองก็กลับมาเย็นแล้วแบบนี้ก็เรียนไม่ทันแบบนี้นะคะก็ให้ผู้ปกครองเนี่ยให้ลูกของเราเนี่ยอ่านหนังสือนะคะในบทเรียนเนี่ยให้ฟังนะคะแล้วผู้ปกครองเนี่ยก็สอนไปว่าเรื่องนี้เขาสอนว่ายังไงหรือว่าฝึกบวกเลขอะไรง่ายๆนะคะให้ลูกเนี่ย ได้ฝึกสมองมั่งนะ เพราะว่าเด็กบางคนนะคะ ปิดช่วงปิดโควิดเนี่ยก็เล่นเกมอย่างเดียวนะ การเล่นเกมไม่ผิดนะคะ เพราะว่าครูเนี่ยก็เล่นนะคะ ครูเนี่ยก็เล่น แต่ว่าเราต้องรู้จักแบ่งเวลาให้ลูกของเรานะคะ ให้เขาเนี่ยมีระเบียบวินัยนะ เรื่องจัดสรรเวลาก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะว่าเวลาไหนอ่านหนังสือ เวลาไหนทำการบ้าน เวลาไหนเล่นเกม เวลาไหนอยู่กับครอบครัวแบบนี้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าครูอ้อมจะมาพูดเรื่องอะไรนะคะ ติดตามชมได้นะ สวัสดีค่ะ